แบบมันเป็นยังไง เพราะผมก็พยายามยกแล้วรู้สึกว่าเออฟังเพลงก็แล้วแบบเออพยายามแบบไปในวันที่รู้สึกว่าเออวันนี้
อ่าฮะ
happy ก็แล้ว
อ่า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 
แต่พอไปฟิตเนสเมื่อไหร่ down ทันทีเลยเหนื่อย
จริงเหรอ
มันทรมาน
ไม่แต่จริงๆการไปฟิตเนสมันก็ไปกับเพื่อนได้นะ
ก็ใช่
มันก็ไปเจอเพื่อนได้นะมันก็เล่นไปด้วยกันได้นะเออใช่ไหม
มันเป็นอะไรที่มันทรมานอ่ะมันทรมานอ่ะพี่อาร์ต
มันไปได้มันไปได้ หรอ
ใช่
นั่นลองถามเพื่อนยังว่าแบบเขาชวนไหมเขาชวนแบบไปออกกำลังกายไหม
คือ ล่าสุด ผมไปออกกำลังกายกับภูวินที่ญี่ปุ่น
อ่า
ใช่แล้วคือภูวินก็ชวนไปผมก็แบบอยู่ในชุดนอนแล้วผมก็แบบมึงจะบ้าออกกำลังกายในตอนนี้โทษนะครับพี่
เออเออตอนนั้นกี่โมงกี่โมงกี่โมง
โอ้ตอนนั้นน่าจะเที่ยงคืนครับ
โอ้โห
เที่ยงคืนที่ญี่ปุ่นใช่แล้วคือฟิตเนสยังไม่ปิดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้มีขึ้นโชว์
อ่าใช่ใช่ ครับ
ก็เลยอยากแบบอยากฟิตหุ่นหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมก็แบบเออโอเคอ่ะไปงั้นไปด้วยก็ได้แบบไปทั้งชุดนอนนั่นแหละครับแล้วให้ภูวินเป็นเทรนเนอร์ให้
ครับผม อ่าฮะ อ่า
วันนั้นผมก็กลับไปแขนกระตุกอยู่เหมือนกัน <laughs> ไม่ไหว
ใช้กล้ามเนื้อเยอะนิดนึง
ใช่ใช่
เนาะ